สวัสดีครับ จากผลงานเมื่อคืนนะครับนะที่ เราได้ผสมพันธุ์กบ นะครับนะในบ่อดินนะครับนะตอนนี้ก็ เวลา 7:30 น.นะครับนะเขาก็ยังมีการ ไข่อยู่นะครับนะก็ เมื่อคืนนะครับนะฝนตก อย่างหนักเลยนะครับนะดูเขาเล่นกันจน ข้าวของเรานะครับนะเละไปหมด นะครับนะก็ มีไข่อยู่บ้างนะครับนะนี่ นะครับไข่ของเขา นะครับนะแต่ ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือว่า เราจะจับ พ่อแม่พันธุ์ออกได้ยังไง นะครับนะนี่ก็คือ หลังจากที่การทดลองนะครับนะก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ แต่ว่า ต้องดูว่านะครับนะช่วง กลางวันนี้นะครับนะจะมีแสงแดดไหมนะครับนะถ้ามีแสงแดดก็ ทำให้เรา สามารถที่จะ เขาเรียกว่า ไข่นั้นก็ จะ ยืดตัวเร็วนะครับนะ เพราะว่าไข่กบนั้นประมาณ 24 ชั่วโมงเขาก็จะ มีการฟักออกมานั่นเองนะครับ